หลังจากที่สูตรที่พี่สายชนบอกไปเนาะมันก็จะขึ้นทำให้มันขึ้นลูกเร็วใช่ไหมพี่หางแย้ไม่เร็วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ มันมันไหม้เร็วแล้วก็พลิกลูกขึ้นมาเลย
จ้ะ เขาพลิกลูกขึ้นได้รวดเร็วนะคะกี่วันหลังจากที่เราฉีดพ่นสูตรที่พี่สายชนแนะนำไปคะ
ขึ้นเร็ว ก็ประมาณเจ็ดวันก็พลิกละ
ประมาณเจ็ดวัน
ก็เห็นเก็บแล้ว
ประมาณเจ็ดวันก็พลิกลูกแล้วเห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เห็นชัดเจนแล้วครับ
อ่าในส่วนที่ขึ้นลูกมาอีกแล้วค่ะพี่สายชนนะคะ ขนาดติดลูกนะคะขึ้นมาแล้วเท่าไข่ไก่ก็ยังร่วงก็มีนะคะในช่วงที่ฝนมาเยอะๆนะคะ
ยังร่วง ใช่
อ่าเราแก้ไขยังไงบ้าง
ของเฟิร์นของผมไม่มีร่วง
ของพี่ไม่มีร่วงในปีนี้
ไม่มีร่วงไม่มีร่วงเลย
ก็เลยไม่ไม่มีปัญหา
ไม่ได้แก้ก็คือเดินเราก็ยืนพื้นพลังใบสองร้อยทุกสิบวันมาตลอด
ค่ะ อื
ต้อง
ม
คือต้องให้ธาตุอาหารเขาแบบเสมอ
ค่ะ
อย่าให้เขาสะดุด
อืม
แล้วเขาก็จะโตไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่เทคนิคของผมพอหลังจากไข่ไก่แล้ว
ค่ะ
ผมก็เริ่มเริ่มเดินปุ๋ยทางดิน
ค่ะ
ครับอาจจะมีเคมีบ้างสูตรเสมอก็ได้หรือว่าสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง สิบแปด สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด
จ้ะ
อ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สไตล์ของใคร
แล้วแต่สูตร จ้ะ ค่ะ
แต่ของผมก็พอจะมาเปลี่ยนพลิกสูตรปุ๋ย จากห้าสิบแปดสิบแปด
ค่ะ
ก็มาช่วงที่กระป๋องนมหรือขวดโค้กอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะผมจะมาใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงขึ้น
ค่ะ
อาจจะเป็นสิบ สิบสี่สิบอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
สูงวันนี้หน่อยก็ได้
จ้ะ
จะดึงให้มันยาว
อืมต้องการทำทรงยาว
ทรงยาว
ค่ะ
ของผมจะไม่ไม่กลมเหมือนตลาดที่ต้องการปีนี้
ค่ะ
อ่าแต่ว่ารุ่นแรกคือเรามีโอกาสต่อรองทรงไหนก็ได้
ทรงไหนก็ได้ อืมอันนี้คือเราได้รุ่นแรก
เราได้รุ่นแรก
อ่าเราได้รุ่นแรก
เราสามารถเก็บไว้ได้หมด
ค่ะ
มันขายได้หมดครับ
อืมค่ะพี่
อ่า
แล้วทีนี้นะคะพอได้ลูกขึ้นมาแล้วนะคะการเบ่งพูการ ที่จะทำให้สวยที่จะทำให้โตขยายลูกพี่ใช้ตัวไหนอีกคะทีนี้
อ่า ใช้ตัวไหนอีก
ค่ะ
จริงๆก็เป็นพลังใบเป็นหลัก
ก็คือใช้พลังใบยืนพื้น
ครับแล้วก็
มาตั้งแต่ทำใบ
ใช่ครับ
ทำดอกจนกระทั่งขึ้นลูก
ขึ้นลูกจนกระทั่งเหมือนกับว่าทุกกระบวนการ
ทุกกระบวนการจนกระทั่งเก็บเกี่ยวก็คือยืนพื้นที่ตัวพลังใบ
เก็บเกี่ยว ครับ
ตัวเปิ้ลพลังใบเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคนะคะและปีนี้นะคะเป็นยังไงบ้างกับผลผลิตที่เราได้รับปีนี้นะคะ
อ๋อ
ก็คือพี่สายชนเนี่ยนะคะปีนี้เป็นปีที่สามเนาะในการใช้กับทุเรียนนะคะอย่างเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นระบบทางรากก็คือตัวเปิ้ลพลังรากเนาะแล้วก็ตัวพลังใบก็คือเปิ้ลพลังใบเนาะก็คือใช้เต็มระบบของเราเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ผลผลิตนะคะตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามนะคะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะพี่ปีแรกปีที่สองปีที่สามมันเพิ่มขึ้นไหมยังไง
ปี เพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นทุกๆปีไหมคะ
ทุกๆปี
จ้ะ
แต่ว่าปีแรกยังยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าอันนั้นมันมันคาบเกี่ยวกัน
ค่ะ เราพึ่ง พึ่งปูพื้นฐานเนาะ
เพราะ ต้นมันโทรมมาก
จ้ะ
อ่ามันก็ได้สำหรับแปลงนี้มันมันจะได้ประมาณ
ค่ะ
สิบกว่าตันนะ
อืม
ปีแรกปีแรกไม่ถึงปีแรกได้เจ็ดตันปีที่สองได้สิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาปีนี้ได้สิบสามตัน
จ้ะ
ครับ
ก็เท่ากับเพิ่มขึ้นปีละสามตัน
ใช่ครับ
เพราะว่าเจ็ดมาสิบมาสิบสาม
ใช่
มันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
ใช่เพิ่มขึ้นทุกปีครับ
ใช่ไหมคะพี่เพิ่มขึ้นทุกปีเนาะ
ใช่
ก็คือผลผลิตเรามันมีคุณภาพขายได้ราคาดีแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี